เกษตรกรรมเป็นอาชีพพื้นฐานของคนในสังคมไทยทุกยุคทุกสมัย ประชากรประมาณ 2 ใน 3 อยู่ในภาคเกษตร การพัฒนาการเกษตรเป็นเป้าหมายที่สำคัญของการพัฒนาประเทศมาตลอด คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงเป็นคณะที่ก่อตั้งมาพร้อมๆกับการถือกำเนิด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจนถึงปัจจุบันมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดำรงชัย โสกันทัศน์ ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเกษตรศาสตร์คนปัจจุบัน คณะเกษตรศาสตร์เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับจากสังคมว่ามีบทบาทสำคัญต่อการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ท้องถิ่นและประเทศ ด้วยงานวิชาการ งานวิจัย และบริการวิชาการที่มีคุณภาพ ใช้ประโยชน์ได้จริง ด้วยกระบวนการจัดการศึกษาที่ให้บัณฑิตมีความรู้ความสามารถมีจิตอาสา และเป็นที่พึ่งพาของท้องถิ่น
คณะเกษตรศาสตร์มีแผนยุทธศาสตร์สำคัญ 4 ประการ คือ 1. การจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ 2. การวิจัยและการใช้การวิจัยเพื่อจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาท้องถิ่น 3. ประสานเครือข่ายและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการบริการวิชาการและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการรักษาสิ่งแวดล้อม
คณะเกษตรศาสตร์มีวิสัยทัศน์ที่ว่า คณะเกษตรศาสตร์เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และสร้างสรรค์ภูมิปัญญาทางการเกษตรและอาหาร เพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน การจัดการศึกษาจึงมุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิต และศักยภาพของบุคลากร มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงอาคาร ภูมิทัศน์ของคณะ เพื่อการทำงานอย่างมีความสุข และมีการบริการวิชาการ บูรณาการศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อส่งผลต่อการผลิตบัณฑิตที่มีคุณลักษณะสำคัญดังนี้ 1. มีความรู้ มีทักษะพร้อมทำงาน มีกระบวนการคิดเชิงระบบและสร้างสรรค์ 2. รู้รักสามัคคี โดยมีความรักความภูมิใจในวิถีเกษตรกรรมร่วมกัน 3. มีจิตอาสาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
สำหรับการทำกิจกรรมนะครับระหว่างศึกษานะครับเรียนในระดับปริญญาตรีนะครับจะมีผลดีมากนะครับก็คือเราได้เรียนรู้ในการทำงานนะครับเมื่อเรามีทักษะในการทำงานนะครับจากการทำกิจกรรมนะครับเมื่อเราจบการศึกษาไปแล้วนะครับเราก็จะทำงานเป็นนะครับติดต่อสื่อสารหน่วยงานราชการต่างๆได้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เข้าศึกษาในสถาบันแห่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นสถาบันที่มีความเก่าแก่นะครับสามารถนะครับ สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างดีครับ
คณะเกษตรศาสตร์ให้การศึกษา ส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพชั้นสูง ทำการสอน วิจัย ให้บริการวิชาการแก่สังคม ปรับปรุง ถ่ายทอด และพัฒนาเทคโนโลยี ทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ผลิตบัณฑิตตามความต้องการของชุมชน ผ่านสาขาวิชาที่เปิดสอนดังนี้ 1. สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านการเกษตร ทั้งด้านวิชาการและการปฏิบัติ สร้างสรรค์งานวิจัยที่ช่วยแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการให้กับเกษตรกรระดับชุมชนท้องถิ่น และระดับประเทศ สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพเกษตรกรรุ่นใหม่ Smart Farmer รับราชการ บริษัทเอกชน ธุรกิจการเกษตร รวมถึงสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งในและต่างประเทศ 2. สาขาวิชาสัตวศาสตร์ มุ่งเน้นความสำคัญการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ ขยายและปรับปรุงพันธุ์สัตว์ การรักษาโรคสัตว์ การจัดการผลผลิตจากสัตว์ อาหารสัตว์ ตลอดจนการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการฟาร์ม และสนับสนุนการศึกษาค้นคว้าวิจัยด้านปศุสัตว์ โอกาสในการประกอบอาชีพ รับราชการ ทำงานเอกชน ประกอบอาชีพส่วนตัว เช่น สามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และปริญญาเอก ทั้งในและต่างประเทศ ในระดับบัณฑิตศึกษาขั้นสูงต่อไป
ผมเป็นคนรักสัตว์ชอบสัตว์อยากอยู่กับสัตว์ แล้วก็อยากรักษาสัตว์ครับ โดยผมได้หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็พบว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล คณะเกษตรศาสตร์ มีการเรียนการสอนทั้งภาคปฏิบัติ และภาคทฤษฎีอย่างดีเยี่ยมนะครับ คณะเกษตรศาสตร์ได้สอนให้ผมทำในสิ่งที่ผมคิดว่าไม่น่าจะทำได้ อย่างเช่น การผสมเทียม การรักษาสัตว์ การฉีดยา การเย็บแผล รวมถึงการใช้ยาต่างๆอีกมากมายครับ
3. สาขาวิชาการประมง ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถใช้ในการพัฒนาการประมง การเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ และการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรประมง และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืน โอกาสในการประกอบอาชีพ นักวิชาการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และงานในภาคเอกชน ตลอดจนการประกอบอาชีพส่วนตัวและอื่นๆ เป็นต้น
การประมง จะเรียนในส่วนของการเลี้ยงปลาการเพาะพันธุ์ปลานะครับ และจะมีสาขาปลีกย่อยก็คือคุณภาพน้ำ หลักนิเวศทางการประมง กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ มาเกี่ยวข้องด้วย สำหรับน้องๆที่กำลังหาแนวทางการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ ผมขอฝากสาขาการประมงคณะเกษตรศาสตร์ ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับ อยากให้มาเรียนในสาขานี้เยอะๆนะครับ
4. สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหาร เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เพื่อตอบสนองความต้องการในด้านการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบอาหาร การแปรรูป และพัฒนานวัตกรรมด้านผลิตอาหารที่หลากหลาย และปลอดภัยสู่ผู้บริโภค โอกาสในการประกอบอาชีพ รับราชการ นักวิจัย และนักวิชาการในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สถาบันศึกษา เป็นต้น
ในใจแล้วคือชอบครับ แล้วก็อยากจะพัฒนาอาหาร ความรู้สึกที่ได้มาเรียนนะครับ คือรู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเรียน แล้วก็รู้สึกการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยว่าการเป็นนิสิตนักศึกษา ต้องใช้ชีวิตแบบไหนและต้องปรับตัวพัฒนาตัวเองเป็นอย่างไรบ้างครับ การใช้ชีวิตในการเรียนของคณะนี้คือ เราต้องใช้ชีวิตและก็ปรับปรุงตัวเองและพัฒนาตนเองให้ก้าวไปสู่บัณฑิตที่สมบูรณ์ได้ครับ
5. สาขาวิชาธุรกิจอาหารและโภชนาการ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทางวิชาการและมีทักษะวิชาชีพ มีความสามารถในการปฏิบัติงานด้านธุรกิจอาหารและโภชนาการ ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ประเทศชาติและสากล มีความคิดสร้างสรรค์ มีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง มีเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพ บัณฑิตที่จบการศึกษาสามารถประกอบอาชีพรับราชการ นักวิชาการด้านอาหาร ผู้ประกอบการด้านอาหาร โภชนากรในโรงพยาบาล และธุรกิจส่วนตัว
ผมก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ได้มาทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ พอใจนะครับ เพราะว่าได้อยู่กับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับการเรียนที่นี่นะครับ ก็มี คณาจารย์ทุกท่าน ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นผู้มี ประสบการณ์มีวิชาความรู้นะครับ จบมาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ในปัจจุบันนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับทางสายตรงที่เราจบไปพอดีเลยครับ ความรู้สึกในการที่มาเรียนในสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ ค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ และก็เป็นที่ยอมรับ ในวงสังคมค่อนข้างมากนะครับ โดยสถานศึกษาแห่งนี้ได้ผลิตบุคลากร ที่ไปช่วยในการพัฒนาประเทศชาติมากมายหลายคนนะครับ หลายสาขาวิชา
คณะเกษตรศาสตร์ในวันนี้ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงพลังการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เท่าทันการเปลี่ยนแปลงการเกษตรของประเทศ บูรณาการของทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ทั้งในระดับองค์กร สถาบันการศึกษา และระดับประเทศ ด้วยตระหนักว่าเกษตรกรคือศูนย์กลางของการพัฒนา
ผลผลิตของคณะเกษตรศาสตร์ด้านบัณฑิตได้บัณฑิตที่มีความรู้มีจิตอาสาเป็นที่พึ่งพาของท้องถิ่น ด้านบุคลากรก็ได้บุคลากรที่มีคุณภาพสูง มีคุณธรรมนำพาคณะและท้องถิ่นสู่ความเจริญที่ยั่งยืนได้ และด้านศูนย์การเรียนรู้ก็มีองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรและอาหารที่ประชาชนท้องถิ่นสามารถเข้าถึงได้ และสามารถนำมาใช้งานได้จริง โดยมีเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงานของคณะเกษตรศาสตร์คือ เป็นคณะขวัญใจประชาชนในท้องถิ่นครับ
การเรียนการสอนของเราจึงเน้นให้บัณฑิตเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติในสถานการณ์จริง และแลกเปลี่ยนความคิดความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ตามปรัชญาการศึกษาที่ว่าเกษตรก้าวไกล นำไทยก้าวหน้า ผาสุกยั่งยืน สอดคล้องกับเอกลักษณ์ สร้างสรรค์ภูมิปัญญานำพาการพัฒนาท้องถิ่นและอัตลักษณ์ ศึกษาดีมีจิตอาสา บนพื้นฐานความพอเพียง ด้วยความสำนึกดีต่อสังคม เป็นกำลังสำคัญในการสร้างความมั่นคงและเจริญก้าวหน้า ให้แก่ท้องถิ่น ประเทศชาติ และภูมิภาคสืบไป